สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะครูน้ำก็อยู่หน้าโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ครูน้ำจะมาแนะนำโรงเรียนเบื้องต้นก่อนนะคะ ในปีการศึกษานี้นักเรียนมีการเปลี่ยนชั้นเรียนใช่ไหมคะครูน้ำก็จะมาแนะนำว่านักเรียนเนี่ยเมื่อเข้าไป มาถึงโรงเรียนเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยห้องเรียนของนักเรียนในปีนี้นะคะ นักเรียนอยู่ตรงไหนกันบ้าง บริเวณแรกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าโรงเรียน นักเรียนสามารถเข้ามาในโรงเรียนนะคะ ตอนเช้าเนี่ยได้ทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังเลยนะคะ บริเวณข้างหน้านะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเจอกับบริเวณหน้าเสาธงนะคะ แล้วก็อาคารหอประชุม โดยปกติบริเวณนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมหน้าเสาธงกันในตอนเช้า เมื่อนักเรียนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็เดินตามลูกศรเข้ามาป หนึ่ง ป สอง เนี่ยก็สามารถเดินตรงไปได้เลยนะคะ นักเรียนชั้นป สาม ป สี่ เนี่ยก็จะเดินขึ้นอาคารใหญ่ เด็กนักเรียนนะคะ ถ้าเข้ามาทั้งประตูหน้าและประตูหลังนะคะ ก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิแล้วก็ใช้เจลล้างมืออยู่ทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าชั้นเรียน ในทุกๆวันนะคะ มาดูในส่วนของชั้นป สอง ที่จะขึ้นป สาม นะคะ แล้วก็ป สี่ ป สาม สี่ ห้า หก นะคะ จะเรียนอยู่ที่ ตึกใหญ่ทั้งหมดเลย อันนี้เดินตามน้องมุกขึ้นไปบนอาคารเรียนกันนะคะ แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนขึ้นอาคารเรียน ตอนนี้ครูก็มาอยู่ที่ชั้นที่สองนะคะกับมุก เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ชุดที่มุกใส่อยู่เนี่ยก็จะเป็นชุดของวันจันทร์ ครูแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ อยู่ที่ชั้นสองห้องเรียนแรกหลังจากที่ขึ้นมา จากบันไดแล้วนะคะ ก็จะเจอกับห้องป หกทับห้านะคะ ก็จะเจอห้องนี้ แล้วห้องที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องป สามทับห้าค่ะและในชั้นนี้นะคะ ถัดจากป สามทับห้าเนี่ยก็จะเป็นห้องป สี่ทับห้า ป ห้าทับห้านะคะ ตอนนี้นะคะครูก็กำลังเดินไปห้องป สี่ทับห้านะคะ แล้วก็ถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นชั้นของป ห้าทับห้านะคะ ก็จะอยู่ในชั้นที่สอง และในชั้นที่สองนี้นะคะ ก็ยังมีห้องเรียนอื่นอยู่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องธนาคารโรงเรียนนะคะ และที่อยู่ติดกับห้องธนาคารโรงเรียนก็คือห้องป หกทับสี่นะคะ ป หกทับสี่จะเป็นห้องเดียวที่อยู่ชั้นสองนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องป สี่ทับสาม แล้วก็ป สี่ทับสี่นะคะ ม่านสีฟ้านี่เป็นป สี่ทับสี่นะคะ ตอนนี้ครูอยู่ที่ชั้นที่สามนะคะ ชั้นเรียนนี้นะคะ เด็กนักเรียนที่ขึ้นมาจากป สอง ขึ้นป สามเนี่ยจะต้องขึ้นมาที่ชั้นที่สามนะคะ ชั้นป สามเนี่ยจะอยู่ ที่ชั้นสามนะคะ ห้องแรกเมื่อขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเจอกับชั้นป สามทับหนึ่งนะคะ ห้องแรกสามทับหนึ่ง แล้วก็ห้องถัดไปก็จะเป็นป สามทับสองนะคะ แล้วก็สามทับสาม แล้วก็สามทับสี่นะคะ นอกจากห้องเรียนชั้นป สาม แล้วนะคะ ก็ยังมีชั้นป สี่ นะคะ ที่อยู่ชั้นสามด้วยก็จะมีป สี่ทับสองนะคะ แล้วก็ป สี่ทับหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นที่สามนี้ จบชั้นสามไปแล้วนะคะ ต่อมาครูก็กำลังจะขึ้นชั้นสี่นะคะ ชั้นที่สี่เนี่ยก็จะเป็นชั้นของป ห้า แล้วก็ป หก นะคะ อ่า ตอนนี้ครูอยู่ที่ชั้นที่สี่แล้วนะคะ นักเรียนที่ขึ้นมาจากป สี่ นะคะ ขึ้นมาป ห้า ก็จะเรียนที่ชั้นสี่นะคะ แต่ห้องที่ครูกำลังชี้อยู่นั้นนะคะ เป็นห้องชั้นป หกทับหนึ่งนะคะ จะอยู่ด้านใน แล้วถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นห้องป หกทับสอง แล้วก็ป หกทับสามนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องป ห้าทับสี่นะคะ ห้าทับสี่ แล้วถัดมาก็จะเป็นห้าทับสาม ห้าทับสอง แล้วก็ห้าทับหนึ่งนะคะ จะอยู่ริมสุดเนาะ ตอนนี้ตึกใหญ่ก็ครบสี่ชั้นแล้วนะคะ ปกติเนี่ยจะไม่ให้ผู้ปกครองขึ้นอาคารเรียนนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ถ้าผู้ปกครองเนี่ยจะรับนักเรียนก็ ไลน์หาครูประจำชั้น แล้วก็ให้ครูประจำชั้นบอกให้น้องลงไปหา นัดพบที่ตรงไหน บอกนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ว่านักเรียนนัดเจอกับผู้ปกครองเนี่ยที่อาคารเรียน ด้านหน้าอาคาร ลานคุณธรรม หรือว่าที่จอดรถนะคะ หรือว่าประตูด้านหลัง ผู้ปกครองจะต้องจำเป็นที่จะต้องบอกน้องให้เรียบร้อยนะคะ น้องจะได้ไปรอถูก แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลารถติดนะคะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง และป สอง นะคะ ก็สามารถเดินผ่านอาคารใหญ่ไปทางนี้ได้นะคะ เพื่อยังไปยังห้องเรียนของตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะครูน้ำกับมุกนะคะ ก็จะพานักเรียนชั้นป หนึ่ง แล้วก็ป สอง นะคะ ไปยังข้างหลัง จะสังเกตนะคะว่าชุดที่มุกใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นชุดวันพุธนะคะ ชุดฟรีสไตล์หรือว่าชุดไพรเวทนะคะ อันนี้เป็นการจำลองให้ดูนะคะว่าเรามีชุดอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เดินตามครูน้ำนะคะ ไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะครูน้ำก็กำลังเดิน ไปอาคารหลังนะคะ โดยผ่านห้องธุรการ รูปปั้นขงจื่อนะคะ แล้วก็ลานคุณธรรมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถเป็นจุดนัดพบของผู้ปกครองเวลามารับนักเรียนได้นะคะ เราก็จะผ่านไปยังส่วนของโรงอาหาร นักเรียนเดินต่อเรื่อยๆไปตามทางนะคะ ถึงตอนนี้นะคะ นักเรียนเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปทางซ้ายมือของนักเรียน นักเรียนก็จะเจอทางเดินอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางแยกนะ ระหว่างประตูหลังนะคะ นักเรียนอาจจะเข้ามาทางนี้ก็ได้นะคะ ในตอนเช้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางที่กำลังจะเดินไปบริเวณชั้นป หนึ่ง แล้วก็ป สอง นะคะ ห้องเรียนของนักเรียน เดินตามทางมาเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ พรุ่ง วันเปิดเรียนเนี่ยจะมีคุณครูคอยอยู่นะคะ ห้องแรกที่มาเจอนะคะ ก็จะเป็นชั้นเรียนของห้องป หนึ่งทับหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะครูน้ำเนี่ยพามา แนะนำโรงเรียนเนี่ยฉุกเฉินเนาะก็จะเป็นในวันอาทิตย์นะคะ โรงเรียนก็เลยไม่เปิด อันนี้ห้องป หนึ่งทับสองนะคะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นห้องของป หนึ่งทับสาม มีป้ายยินดีต้อนรับอยู่นะคะ ห้องถัดไปจากห้องป หนึ่งทับสามนะคะ ก็จะ เจอกับห้องหนึ่งทับสี่นะคะ อันนี้ครูพานักเรียน แนะนำโรงเรียนเบื้องต้นให้กับนักเรียนก่อนนะคะ อันนี้ห้องสุดท้ายของฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องป หนึ่งทับห้าค่ะ เดินถัดมานะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยที่ชั้นป สองทับห้านะคะ แล้วก็ชั้นป สองทับสี่ สองทับสาม แล้วก็ป สองทับสอง สองทับหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดอยู่ด้านหน้าเรานะคะ เราก็มารีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งอาคารเรียน ทั้งตึกใหญ่ ตึกเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็กำลังจะมาคุยกับมุกนะคะ ว่าเปิดเทอมนี้มุกจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะสำหรับเปิดเทอมนี้ที่ต่างออกไป นะคะ แน่นอน นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองจะเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยจะใส่หน้ากากอนามัย หรือว่าหน้ากากผ้าก็ได้นะคะ แล้วนอกจากการใส่หน้ากากแล้วนะคะ ยังต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะมุกก็กำลังจะให้เราดูนะคะว่ามุกเนี่ยมีขวดน้ำตอนที่ต้องเตรียมมาเองนะคะ นอกจากขวดน้ำแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องมีหน้ากากอนามัยสำรองไว้ในกระเป๋านะคะเผื่อของนักเรียนเนี่ยขาดหรือว่าชำรุดในระหว่างวันนะคะ และทั้งหมดก็จบไปนะคะ เป็นการรีวิวก่อนที่เราจะเปิดเรียนกันนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะคะ ทั้งอาคารสถานที่แล้วก็การเตรียมตัวก่อนมาโรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้น้ำแล้วก็มุกนะคะ ต้องขอ สวัสดีแล้วก็ บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ